กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ครับอยู่ที่เกม Cyberpunk Fantasy ครับผมก็เป็นเกมแนว Auto MMO นะครับ อย่างที่เห็นเลยก็คือมาในแนวธีม Cyberpunk นะครับก็จะเป็นแบบเครื่องจักรโลหะไฟนีออนเยอะๆอะไรอย่างนี้ จุดเด่นคือเราสามารถแปลงเป็นหุ่นยนต์ได้ด้วยนะครับ เป็นไง ฟันกันระเบิดระเบ้อแบบ frame rate ร่วงอ่ะใช้คำนี้เลยแล้วกันครับอลังการงานสร้างมากครับผม ส่วนระบบอื่นๆของในเกมนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรพิสดารมากครับก็คือแนว auto MMO นั่นแหละเพราะนั้นใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมจะพาชมระบบเลยแล้วกันว่ามีอะไรบ้างครับ สำหรับอาชีพของเกมนี้นะครับมันจะมีทั้งหมด 3 อาชีพด้วยกัน ซึ่งสารภาพตรงๆเลยว่าผมจำไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเข้าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นเหตุผลเพราะอะไร แต่ที่แน่ๆมีนักเวทแน่นอนกับนักดาบครับ อีกอาชีพหนึ่งไม่มั่นใจครับ ก็จะมาในธีมไซเบอร์พังนี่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 สามคนนี้เลย ส่วนเรื่องของเพศไม่ต้องซีเรียสครับ มันสามารถเปลี่ยนได้ทั้งชายและหญิงครับ ส่วนเรื่องของกราฟิกก็ทำออกมาดูได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ โดยเฉพาะหญ้านี่นึกว่าเซลดาคือแบบทำดีจริงๆทำดีจริงๆนะครับ แล้วก็ประกอบกับเป็นยุคไซเบอร์พังอะเนาะก็จะมีแบบว่าเมืองที่มันแบบมีไฟนีออนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ การต่อสู้ก็โอเคนะ ดูใช้ได้ คือมันอาจจะอยู่ที่อาชีพด้วย อย่างผมเล่นเป็นนักเวทไง มันก็จะแบบว่า skill ก็จะแบบประมาณเนี้ยนะ เห็นไหมยิงลำทรงลำแสงอะไรแบบนี้ครับ ก็สวยงามตระการตาดีครับผม จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีเรื่องของการแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ด้วยครับ เป็นไง เท่ไหมโคตรเท่เลย แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แล้ว cursor อะไร UI เปลี่ยนไปด้วยนะครับ ดูเป็นไง โอ้โห อลังการแหลกแหลกเลย <laughs> frame rate ร่วงคำถามยอดนิยมต่อมาเลยคือ หัวแดงได้ไหมได้ครับ ดูด้านซ้ายบนนะครับ มันจะมีคำว่า force อยู่เห็นไหมเราคลิกได้คือปกติมันจะเป็นพีชแหละ แต่พอดีอันเนี้ยผมเข้ามาใน map พิเศษเป็น map กิจกรรมครับ มันจะมี monster แบบว่าเก่งๆอยู่นะ แล้วก็จะมีบอสอยู่ด้วยอะไรแบบเนี้ยก็สามารถเข้ามาฆ่าบอสได้ และก็เข้ามาโดนคนอื่นฆ่าได้ด้วย เพราะฉะนั้นมันมีคอนเทนต์อะไรที่มันเป็นแบบนี้เหมือนกัน ใครที่แบบว่าอยากจะบวกกับผู้เล่นอื่นอะไรเงี้ย มันก็จะมีหลากหลายระบบเนาะ arena ก็มีอะไรเงี้ย บวกกันตาม map ก็ได้อะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวผมลองเดินเดินเล่นๆดูดิ นี่เนี่ยมันมีบอสอยู่เนี่ยผมขอบวกบอสก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเอาตัวนู้นดิมาเอาอะไรตัวนี้แล้วไม่เอาเอาตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยวใครมันตีอะไรผมอยู่ไม่รู้ นี่ไง ผมไปเล็ง เห็นไหมผมไปเล็งคนที่เลเวล111คนเลเวล111หวดผมทีเดียวแตกเลย <laughs> ส่วน NPC ของเกมนี้ก็ดูกันเองครับ ขอบอกเลยว่างานดีครับผมงานดีมาก ดูอีกคนนึงเป็นไง โอ้โห คนนี้หุ่นดีมากหุ่นดีมาก หน้าตาก็ดี น่าเสียดายครับ อันนี้อยู่ในเมืองนะ มืดไปนิดนึงฮะ แต่ตัวจริงบอกเลยว่าดูดีและหุ่นดีมากครับ เป็นไงดูอีกคนนึง สวยไหม โคตรสวยเลยคนนี้สวยมากครับผม แล้วก็ตัวของชุดเกราะของเธอนั้นครับ ไม่หยอกครับ สวยงามมากๆ สวยงามมากๆ ส่วนเรื่องของยวดยานพาหนะ แน่นอนครับ ยุคไซเบอร์พังทั้งทีฮะ ก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์เท่ๆแบบนี้นะฮะ และเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยคงจะมีรถแบบเท่ๆให้เราขี่ด้วยแน่นอนนะฮะแหมสวยงามครับผม ทีนี้ไอ้เกมนี้มันมี status ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราจะใส่ไอเทมเห็นไหมครับ มันจะมีบอกว่าให้เราเนี่ยไปอัพ status อะไรบ้าง ซึ่งถ้าเกิดเรามาเล่นช่วงแรกๆไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะ เราแค่กดติดตั้งของได้เลย แล้วเดี๋ยวมันจะบอกครับว่าเนี่ยต้องไปอัพ strength 7 INT 18 นะ แน่ใจไหมกด confirm ได้เลย จบ ไม่ต้องไปทำการอัพเองเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราจะอัพเองก็ได้นะ ก็คือออกมาหน้าแรกครับ แล้วดูด้านซ้ายบนมันจะมี ID ของเราอยู่ใช่ไหมเป็นรายละเอียดของ ID อ่ะ แล้วดูด้านขวาเห็นไหมครับ ก็จะมีการ apply point เพื่อที่จะอัปเกรดตัวของ status เองได้ด้วยนะครับ หรือเรากด recommended ก็ได้นะ คือมันก็จะเกลี่ยเฉลี่ยให้เหมาะสมกับตัวอาชีพของเรานั่นเอง พอเข้าใจใช่ไหมครับ พอเล่นมาสักพักหนึ่งแน่นอนครับ ก็จะติดเรื่องของเพดานเลเวลครับ ก็ไม่มีอะไรครับ กดบริเวณนี้ได้เลยครับ ก็ที่มันบอกเนี่ยแหละว่าต้องเวล 40 ก่อนนะฮะ พอเรากดเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะบอกว่าไอ้พวก dungeon ต่างๆอ่ะแอบอยู่ด้านขวาบนนะ แล้วเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะไปไหนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีแนะนำเป็นตัวนี้เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะพิจารณาจากตัวเราด้วยว่าเอ้ยค่า defense เราเท่าไหร่ เราไปไหวไหม ถ้าอย่างเงี้ยไปไม่ไหว ก็ต้องไปฟาร์มของไปฟาร์มเวลตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะไปเลยกันละกัน เสร็จแล้วมันก็จะพา warp มาที่จุดฟาร์มเลยนะครับ แล้วก็แป๊บเดียวครับดูดิเวลขึ้นเวลขึ้นดูด้านล่างก็ได้เห็นไหมดูเกรดเวล <laughs> คือแบบว่าเกมนี้เล่นแป๊บๆก็เลเวลเยอะแล้วอ่ะ คือมันเล่นค่อนข้างง่ายมาก ไม่ต้องเสียเวลาในการรออะไรมากด้วยนะครับ อ๋อแล้วก็อันนี้ครับผมได้ไอเทมอีกชิ้นหนึงมานะครับ เป็นไอเทมที่กดใช้แล้วจะได้ตัวแต้ม Black Market มา ซึ่งไอแต้ม Black Market เนี่ยครับเดี๋ยวเราเอาไว้ใช้ซื้อของได้ โดยเฉพาะ skill นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยก็ได้นะครับ นี่ผม bot แป๊บเดียวเวล 40 แล้วเนี่ย ไม่ถึงนาทีอ่ะ จากเวล 32อ่ะมาเวล 40 อ่ะกด exchange เลยกันแล้วกันนะครับเนี่ยมันก็จะบอกว่าให้แลกเปลี่ยนตรงนี้ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แลกเปลี่ยนเสร็จแล้วนะฮะก็ไปเปิดที่เมนู skill นะครับ ก็คือมันจะแอบอยู่บริเวณด้านขวาตรงนี้ อ่ะแล้วก็ไปที่ skill นะครับแต่แล้วก็คลิกที่ skill ได้นะครับ มันก็จะมีบอกว่าเราจะต้องซื้อเจ้านี่มา ก็คลิกที่นี่ได้เลยครับ แล้วก็กดตัว obtain method นะฮะ เดี๋ยวมันก็จะมีบอกว่าให้เราเนี่ยไปซื้อได้ในราคา 500 กดซื้อตรงนี้เลยไหมเนี่ยกดซื้อได้เลยเห็นไหมครับ เราก็จะได้รับแต้ม skill มา ทีนี้ผมยังอัพไม่ได้เพราะว่าค่า INT ไม่พอ ก็ไม่เป็นไรกด unlock เลย แล้วมันก็จะบอกครับว่า เออ ให้ไปอัพ INT ก่อน โอเคไหมเออสะดวกสบายมากครับ กดโอเคไปได้เลย confirm ครับผม คราวนี้ผมก็จะมี skill ที่ 4 แล้วเห็นไหม สำหรับการปล่อย bot นะครับ มันจะมีโควต้าและเวลาอยู่นะ คือไม่ได้สามารถปล่อยได้ทั้งวี่ทั้งวัน เห็นเวลเร็วจะไปปล่อยยัน 2 300 อะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ คือมันจะมีตัวของ activity point อยู่ด้วย คือเราจะต้องไปทำ quest พวกประจำวงประจำวันก่อนอะ ซึ่งเกมเนี้ยมันก็มีเยอะมาก คือเยอะเยอะแบบเยอะมากจริงๆอ่ะ มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย มีไอ้นี่ด้วยนะ พนันด้วยนะ มันจะเป็นแบบว่าจับพวกยวดยานพาหนะเนี่ยมาแข่งกัน แล้วเราก็ไปโหวตว่าคิดว่าคนไหนจะเข้าอะไรอย่างเงี้ยเขาเข้าใจใช่ไหม <laughs> มีแบบว่าการโหวตอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดโหวตไม่ได้แสดงว่าการแข่งเนี่ยมันดำเนินไปแล้วก็จะโหวตไม่ได้นั่นเองอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นการพนันรูปแบบหนึ่งอ่ะ มีเหมือนกันนะในเกมเนี้ย ส่วนเรื่องของการฟาร์มของครับแนะนำว่าให้ไปลงสู้กับบอสครับมันจะได้ของที่เป็นอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างง่ายเลย ไม่ใช่แค่อุปกรณ์อย่างเดียวนะไอ้พวกที่วัตถุดิบที่ใช้ในการอัปเกรดไอเทมอ่ะก็มีเหมือนกัน คือถ้ามาฟาร์มที่เนี่ยมันจะได้ง่ายกว่าที่อื่นนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ไปเช็คที่ daily นะสรุปคือถ้ามีเวลาเล่นอ่ะทำทุกอย่างที่มันเปิดเลย ไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกกิจกรรมที่มันมาตามช่วงเวลาหรือว่าที่มันมีทั้งวันอะไรเงี้ยจะได้ฟาร์มเวลาของบอทไปด้วย แล้วถ้าเกิดเราฟาร์มไอ้พวกนี้เนี่ยทุกๆกิจกรรมเราก็ได้รับของรางวัลเพิ่มเติมด้วยไง เข้าใจใช่ไหมคือมันเป็นแนว auto MMO ที่มีกิจกรรมเยอะมากๆนั่นแหละครับ คำถามยอดนิยมครับเล่นกับเพื่อนได้ไหมได้ครับดูด้านซ้าย มันมีระบบการตั้งตรงตั้งตี้อยู่แล้วด้านซ้ายเผื่อเราจะไปประจนภัยด้วยกันอะไรอย่างนี้ หรือถ้าเกิดหาเพื่อนไม่เจอทำไงดี ก็กดที่เมนูด้านขวาได้ แล้วก็ดูด้านซ้ายบนเห็นไหมครับ มีทั้งระบบเพื่อนแล้วก็ระบบ clan เลยนะฮะก็เข้าไปดูที่ระบบเพื่อนก่อน เวลาเราจะ add เอิร์ธอะไรกันดูด้านล่าง แค่นี้แหละก็สามารถ add ได้เลย search ชื่อพุงชื่อเพื่อนอะไรก็ add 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 กันได้เลยนะครับส่วนคนที่เขา add มาก็อยู่ตรงนี้ ก็กดรับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีเพื่อนแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะส่งของขวัญหากันได้ด้วยนะอยู่ตรงเนี้ย แค่นี้แหละจบไม่มีอะไรครับ ส่วนเรื่องของ clan ครับก็แนะนำว่าให้หาอยู่นะ เพราะว่ามันจะมีกิจกรรมของ clan อยู่ด้วยนะครับอย่างเช่นนี่นี่นี่ตีบอส clan เห็นไหมครับ ก็จะมีไอเทมต่างๆ มากมาย drop มาอย่าลืมลงด้วยนะฮะแล้วก็มันไม่ได้มีแค่นี้นะ มันยังมีอย่างอื่นอยู่ด้วยนะครับเนี่ยเป็น Factory นะครับ จะเปิดอีกทีก็คือเดือนไม่ใช่เดือนขอโทษวันพุธเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ อันนี้คือจะเป็นกิจกรรมที่มันมาตามช่วงเวลาเนาะ แล้วก็มี guild war ด้วยครับในอนาคตนะครับ เปิดวันอาทิตย์นะฮะ ใครที่อยากจะบวกกับกิลอื่นเนี่ย เกมนี้ก็มีนะฮะ แล้วก็จะมีตัวของ Treasure Dungeon ครับ เป็น dungeon พิเศษสำหรับคนใน clan ต้องร่วมมือช่วยกันนะครับ แต่ก็อย่างที่เห็นครับ มันมาตามช่วงเวลาอีกแล้ว ก็คงอธิบายอะไรให้ฟังมากไม่ได้ ได้แค่ปากเปล่าแบบนี้แหละ นอกจากนี้ครับยังมีระบบบ้าน clan ด้วยนะ กดปุ๊บมันก็จะวาร์ปไปที่บ้าน clan เลยครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณเนี้ยนะ คือยังไม่ค่อยมีอะไรไงเนาะเออ clan เพิ่งสร้างได้ไม่นานอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถเข้ามาเดินลงเดินเล่นพูดคุยกับเพื่อนๆได้นะครับ ดูดิ ค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะเนี่ย กว้างเลยอะใช้ได้ใช้ได้ โอเค อ่ะ แล้วก็จะมีอีกอันหนึงก็คือการออกนะครับ แต่นี่คือออกจากพื้นที่กิลนะ ไม่ใช่ออกจาก clan นะ ถ้าเกิดอยากจะออกจาก clan ก็กลับไปที่เมนูกิลนะครับ แล้วดูด้านบน มันจะมี member list อยู่นะครับ แล้วก็ด้านขวาล่าง เห็นไหม ก็จะมีตัวของ quit from guild ก็คือออกนั่นเองนะครับ มาว่าด้วยเรื่องของการซื้อขายของกันดีกว่า เกมนี้จะมีระบบตลาดกลางนะครับท่านผู้ชมดูด้านบนเนี่ย auction เห็นไหมครับเออด้านบนเนี่ยเราก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะมีส่วนที่เราสามารถซื้อของได้ มันจะแบ่งตามอาชีพดูด้านซ้าย เห็นไหมอย่างของผมเป็น manipulator ใช่ไหมครับ นักเวทก็สามารถที่จะซื้อได้เลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ quest ผมมาติดพอดี มันบอกว่าให้หาอาวุธที่มันติดดาวนะครับ ซึ่งอาวุธก็ไปฟาร์มจากไอ้พวก solo dungeon ก็ได้นะ แต่บางทีเราอาจจะฟาร์มไม่เจออะไรเงี้ย ก็สามารถมาซื้อได้เช่นเดียวกัน ก็ซื้อเลยแล้วกันเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะขายทำยังไงล่ะ จริงๆ เราเปิดกระเป๋าก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไอเทมชิ้นไหนขายได้อะเวลาเราคลิกไปที่อุปกรณ์อะดูด้านขวา มันจะมีคำสั่ง bid เห็นไหมครับ เออเราคลิกที่ bid ได้เลยครับ มันก็จะมาตัวที่เมนูเมื่อกี้นั่นแหละก็คือจะเป็นระบบประมูลใช่ไหมครับ แล้วเราก็สามารถวางเวิงราคาได้เลย อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ว่ามันไม่สามารถกำหนดราคาได้นะ เห็นไหมครับ มันจะมีการ fix ไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็กดตัวนี้ได้เลย มันก็จะทำการลงทะเบียนไว้ ก็รอให้คนมาซื้อเท่านั้นเอง หรือเราจะอยู่เมนูเมื่อกี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็เข้ามาที่ตัวนี้ my listing อ่ะ สำหรับการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครนะครับ เปิดเมนูขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายระบบมากครับสองอันแรกพูดไปแล้วใช่ไหมเรื่องของ status กับ skill นะครับ เออแต่ในความเป็นจริงแล้ว skill เนี่ยมันก็อัปเกรดได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราเล่นไปสักพักหนึ่งครับ มันจะมี dungeon ที่ drop ไอเทมเนี้ยโดยเฉพาะเลย ก็สามารถที่จะมาอัปเกรด skill ได้ แล้วก็ดูเงื่อนไขไว้ให้ดีกันแล้วกันว่าเออท่านี้เนี่ยเราได้ใช้บ่อยไหม ถ้าใช้บ่อยเนี่ย แล้วถ้าเกิดเลเวล4อ่ะมันดีไหม ถ้าเกิดมันดีก็อัปเกรดซะนะครับ อย่างเช่นท่าเนี่ยผมชอบมากเพราะว่ามันโดนหลายเป้าหมายไง มีการใช้บ่อยมากเวลาศัตรูมาเยอะอะไรเงี้ย ก็เลยอัพอันนี้มาก่อนเดี๋ยวให้ขึ้นขั้น 4 ก่อนจะได้ดีขึ้นเป็นจำนวนมากอะไรอย่างนี้ แล้วก็อันต่อไปครับ Boost Gear อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของการตีบวกนั่นเอง เวลาตีบวกก็ง่ายๆครับ คือมันจะมีไอเทมอยู่ก็ตีได้เลยแค่นี้แหละ โอเคจบนะครับ ทีนี้พอเราตีไปถึงในระดับหนึ่งเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยน material ด้วยเห็นไหมครับทีนี้ดูด้านขวาต่อครับ จะมีเรื่องของการ evo ด้วย ซึ่งการ evo เนี่ยจะใช้ไอเทมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งไอเทมต่างๆ เหล่านี้มันก็ drop จากไอพวกกิจกรรมประจำวันนั่นแหละ เออ แล้วถ้าเกิดเราจะตีบวกจะสังเกตเห็นว่ามันอัตราความสำเร็จแค่ 35%เราสามารถใช้ไอเทมที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ เป็นเหยื่อ ใช้คำว่าเป็นวัตถุดิบจะดีกว่าเนาะ เออ มันจะเด้งกลับไปที่ 100%ได้ หรือว่าถ้าเกิดเราไม่มีไอเทมเลยไม่เป็นไรครับ ติ๊กตัวนี้ก็ได้นะ มันจะเสียไอ้400 black market currency อ่ะ ก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อไง ก็คือมันจะไปดึงจากในตลาดแล้วก็มาติดให้เราเลย กลายเป็น 100%เลยอะไรแบบนี้ครับ นี่ก็เลื่อนดาวได้ นอกจากนี้ยังมีการอัปเกรดค่า luck ให้กับตัวละครด้วยนะครับ ก็จะทำให้ความสามารถของอุปกรณ์เนี่ยสูงขึ้นนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ perfect hit ด้วย perfect hit นี่อันนี้น่าจะหมายความว่าโจมตีโดนแน่นอนละมั้ง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็จะมีเรื่องของการ transfer status ในกรณีที่เผื่อเราได้ไอเทมชิ้นใหม่มาอะไรเงี้ย อันเก่าตีบวกไปไกลแล้วอะไรเงี้ยก็จะได้โอนค่าตีบวกกันได้อะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ status bonus ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหาไอเทมมาได้ครบเนี่ยก็สามารถที่จะตีบวกขึ้นไปได้แบบนี้ครับ ส่วนอีกอันหนึ่งด้านล่างครับ Armadura นะครับนี่คือหุ่นยนต์ของเรานั่นเองครับ คือช่วงแรกก็คือมีแค่ตัวนี้แหละตัวเดียว และเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆอ่ะเราได้เศษของตัวละครหรือหุ่นยนต์มามากขึ้นอ่ะก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ แล้วก็มีcostume ของมันด้วย บางตัวมีบางตัวก็ไม่มี อีกส่วนหนึ่งจะเป็น Defense Field นะครับ Defense Field เนี่ยจะเปิดเมื่อเราใส่ของที่มันมีดาวเยอะๆเราสามารถเอาไอเทมเนี้ยมาทำการตีบวกทำให้เกราะของเราเนี่ยมันดีขึ้นได้เห็นไหมค่า CP แล้วก็สูงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งคืออันนี้ครับ Neuron ครับ Neuron นี่ก็คือเป็นลักษณะของการตีบวกนั่นแหละ ซึ่งมันก็จะมี 4 สายด้วยกันมี Attack มี HP มี Crit แล้วก็มี Defense นะครับ ซึ่งอันนี้จะใช้ไอเทมแตกต่างกันไปแต่ละส่วนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีก็มาใช้เลยก็ได้ครับ อ๋อ แล้วก็ไอเกมนี้เวลาเราขาดไอเทมอะไรนะ เราคลิกที่ไอเทมอันนั้นก็ได้เนาะ มันก็จะมีคำสั่งบอกอยู่แล้วว่า มัน drop จากที่ไหนบ้างนู่นนั่นนี่ อย่างเช่นอันเนี้ย drop จาก Daily Pack อันนี้น่าจะเติมเงินนะ <laughs> อันนี้ก็ Guild Quest ก็คือต้องมีกิลก่อนเนาะ แล้วก็ต้องเลเวล110 ก่อน อันนี้ก็ Guild Boss อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็กิจกรรม Black Spa Cave ที่เลเวล85 เห็นไหม คือเกมเนี้ยเวลาเราขาดวัตถุดิบอะไรคลิกดูได้เลยครับ ส่วนอื่นๆของเกมนี้ก็จะมีพวกยวดยานพาหนะ มีปีกด้วยนะ แต่ปีกกว่าจะเปิดเวล 140 นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Artifact ด้วยนะครับ เปิด 440 นะครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วยครับ อ่านว่าอะไรเนี่ย Memoir เหรอ 600 ครับผม คือเล่นกันได้ยาวมากเกมเนี้ย ถึงแม้เลเวลมันจะขึ้นง่ายก็จริงอ่ะ แต่กว่าจะ 600 ก็ไม่ได้เล่นวัน 2 วันนะ ก็เล่นนานอยู่เหมือนกัน ส่วนของไอ้ vehicle นะฮะ หรือว่าตัวของยวดยานพาหนะเนี้ยก็ไม่ได้มีแค่มอไซค์อย่างเดียวนะ ก็มีอย่างอื่นด้วย แล้วมันก็มี costume ของแต่ละไอเทมด้วยตัวเนี้ยเห็นไหมมันมี costume ของมันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมัน evo ได้ด้วยนะเนี่ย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 แต่ว่ามันยังไม่เปิดไงดูส่องๆไปก่อนแล้วกัน อ๋อ อันนี้พาหนะเหรอ นึกว่าปีก คือเกมนี้มันปีกมันก็มีอยู่แล้วไง เออ สวยงามสวยงาม มีหลากหลายครับผมไหนลองดูพวกสีแดงนี่ สีแดงนี่เป็นช้างเลยครับ บวก status ด้วยนะ พวก costume ดูด้านขวา โอ้โห นี่ดีกว่า <laughs> ยานพาหนะเตียงนอน <laughs> แหม ส่วนอีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดก็คือจะเป็นเรื่องของการ craft เกมนี้ก็มีนะ craft แบบวัตถุดิบจากขั้นต่ำกว่ากลายเป็นขั้นสูงกว่าได้นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะ แต่นี้คือเราต้องเล่นไปไกลหน่อยอ่ะถึงจะมีของมากพอที่จะไปทำการตีบวกเพิ่มเติมได้เห็นไหมครับ ส่วนเรื่องของของรางวัลนะครับท่านผู้ชมลองดูในจดหมายแล้วก็ดูด้านบนนะครับมันจะมีพวกแบบกิจกรรมประจำวันตามสไตล์เกมจีนอ่ะกิจกรรมประจำวันนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเห็นไหมก็มีการแจกค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีตัวของการเติมเงินด้วยก็ไม่ปฏิเสธครับคือเกมประเภทนี้เติมเงินก็จะไปได้ไวกว่าคนที่ไม่เติมอ่ะเนาะมีแบบว่าพวก monthly pass ด้วยได้รับพวกเงิน cash อะไรเงี้ยทุกวันนะฮะอ๋อแล้วก็อันแรกข้ามมาได้ไงไม่รู้กาจะปอง เกมนี้มีการเปิดกระป๋องด้วยนะครับแล้วก็จะมีการให้เปิดฟรีทุกๆ 2 วันแล้วก็ถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆนะ ถ้าเปิดฟรีไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นเงิน cash ครับ ก็คือใช้เงิน cash เปิดอะแล้ว cash ฟรีก็แทบจะไม่มีการแจกมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็คงเปิดอะไรให้ดูไม่ได้นะฮะ ก็ใครชอบก็ลองเล่นดูกันแล้วกันเนาะ ส่วนสุดท้ายที่จะพูดถึงคือตัวของ setting ครับ ก็คือเปิดตัวไอ้ขีด3ขีดขึ้นมาได้เลย แล้วก็ดูด้านซ้ายนะครับ มันจะมี setting อยู่ตรงนี้เห็นไหม คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ สิ่งที่จะมาปรับกันก็คือนี่แหละ เวลาที่มีคนจำนวนมากอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะปิดได้ก็ปิดแบบฉายาปิดชื่ออะไรเงี้ยของคนอื่นอ่ะก็ปิดได้นะครับรวมไปถึงกราฟิกก็สามารถปรับได้จำนวนคนในหน้าจอเงี้ยเยอะไปก็ปรับลงอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการแบบตั้งค่าบอทอะไรเงี้ยว่าจะบอทไกลแค่ไหนเกินกว่านี้ให้ย้อนกลับมาจะใช้ potion เมื่อเลือดเท่าไหร่ของที่จะเก็บเนี่ยจะเก็บตั้งแต่ความ rare เท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวเล่นไปไกลๆของธรรมดาเราคงไม่เก็บแล้วละมั้งอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของระบบเสียงนะครับ แล้วก็ตัวของ Account นะครับ Account นี่ก็จะสังเกตเห็นว่ามีเปลี่ยนตัวละครนะ แต่ว่าไม่มี logout นะ ไม่เห็นนะ อาจจะต้องไป logout ที่หน้าจอแรกสุดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วก็ตามที่เห็นครับ ใครที่ชอบแนว Auto MMO ธีม Cyberpunk นะครับ ก็ลองเล่นดูได้ครับ ชิวๆกันไปครับ เล่นง่ายดี